สวัสดีครับ อ่า มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ เจมส์นะครับ เจมส์เกินร้อยนะครับ วันนี้นะครับเฮากะสิพาไปเบิ่งรถนะครับ อ่า ตำบลร่มเกล้านะครับ อำเภอนิคมคำสร้อยนะครับ อ่า จังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็จะเป็นสไตล์ ดี ซี เก้าสิบสาม นะครับ สีส้มนะครับ คอส้มนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งรถเลยนะครับว่า มีหยังเปลี่ยนแปลงแน่นะครับ แล้วก็ อ่า ความสวยงามในตัวรถ มีหยังบ้างนะครับ ไปเลยครับ ครับผม อ่า รอบนี้นะครับเฮามาพ้อกับ รถของลูกค้านะครับ อ่า บ้านสุริโยนะครับ ตำบลร่มเกล้านะครับ อำเภอนิคมคำสร้อยนะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับ อ่า เป็น ลูกค้าที่จองมา จาก อ่า ทาง YouTube นะครับ ติดตามมาจากทาง YouTube นะครับ จองตัว ดี ซี หกสิบ นะครับ มา ตัวนี้ใช้เวลาเฮ็ดกับประมาณสิบกว่ามื้อนะครับ สิบสี่ถึงสิบห้าวันนะครับ จะเป็นรถ บ่มีเล่มนะครับ แต่ว่าทางร้านก็มีเอกสารการซื้อขายให้นะครับ สำหรับรายละเอียดนะครับของ ดี ซี หกสิบ พัทนะครับ มีลูกค้าถามมาหลายนะครับ เดี๋ยวผมที่ อ่า แจ้ง ให้ทราบนะครับ อ่า คูโบต้า dc หกสิบ plus นะครับ อ่า ความกว้างคูณความยาวคูณความสูงนะครับ อ่า อยู่ที่นะครับ สี่พันแปดร้อย นะครับ คูณ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็คูณ สองพันแปดร้อย มิลลิเมตรนะครับ อันนี้คือความกว้าง นะครับ ความยาว ความสูงนะครับ อ่า น้ำหนักรถนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ ส่วนตัวเครื่องนะครับจะเป็น อ่า ดีเซลนะครับ สี่สูบตั้งนะครับ Direct Injection นะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ตัวนี้ อ่า แรงม้าอยู่ที่ หกสิบ แรงม้านะครับ ต่อ สองพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ความจุถังนะครับ ถังน้ำมันนะครับ หกสิบ ลิตรนะครับ นี่นะครับ แท็กนะครับ ตัวนี้นะครับ กว้างคูณยาวนะครับ สี่ร้อยคูณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหก มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็แรงกด พื้นดินนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ กิโลกรัมนะครับ กิโลกรัมแรงนะครับ ต่อตารางเซนติเมตรนะครับ ก็ถือว่า บ่หนักปานใดนะครับ ระบบควบคุมความเร็วนะครับ ตัวนี้ที่เป็น เอช เอส ที นะครับ ระบบส่งกำลังไฮดรอลิกนะครับ เป็นระบบไฮดรอลิกนะ เป็นเกียร์ขับเคลื่อนแบบสองระดับนะครับ ความเร็วนะครับใส่ในการ ในการวิ่งนะครับก็คือ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดแปด เมตรต่อวินาทีนะครับ กับบ่เร็วปานใดนะ สำหรับตัว ดี ซี หกสิบ นะครับ นี่นะครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงของทางร้านนะครับ เป็นฝาครอบ สายพานนะครับฝาครอบโซ่นะครับ กับกรงเน้นเป็น สีเหลืองฟ้านะครับ แล้วก็ใส่นิ้วสปริงนะครับ โครเมียมนะครับ อ่าความกว้างของหัวเกี่ยวนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองพัน มิลนะครับ สองพัน มิลลิเมตรนะครับ ส่วน ใบมีดตัดนะครับ นี่นะครับ ใบตัด ใบตัดจะอยู่ที่นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ห้า นะครับ มิลลิเมตร นะครับ ก็ถือว่า บ่ใหญ่ปานใดนะครับ พอดีในการใส่งานนะครับ อ่ะมาฟังนี่บ้างนะครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จะเป็น ฝาครอบสายพาน ตู้นวดนะครับ ทั้งสองชิ้นด้านล่างนะครับก็ด้านบน ฝาครอบบุเล่ใส่ฝาเก่านะครับ แล้วก็ฝา ครอบน้ำมันเกียร์นะครับใส่ฝาเก่านะครับ เพื่อเสียเป็นสีสมเนาะ อ่ะตัว ดี ซี หกสิบพัดนะครับ ก็ใส่ ระบบการนวดนะครับคือ อ่าระบบไหลเวียนตามแกนนะครับ ก็คือสิมีสกรู อ่าลำเลียงนะครับ นี่นะครับมาถึงฝั่งข้างหลังกันบ้างนะครับ ตูดนะครับฟ้าฟ้าตูดนะครับ เห็ดกันใหม่นะครับ ถังเขาสีสมนะครับตัวนี้ อ่าความจุของถังข้าวนะครับอ่ามีลูกค้าถามเข้ามาเยอะนะครับ ตัวนี้ที่อยู่ที่นะครับ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ ระบบระบายเขานะครับแบบเป็นลำเลียงโดยสกรูนะครับ ก็จะมีท่อสกรูอยู่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างทางเขานะครับ ประสิทธิภาพการทำงานนะครับ แปลงหน้านะครับ หนึ่งถึงสามไร่นะครับ สองจุดศูนย์ ถึง สองจุดห้า ไร่ต่อชั่วโมงนะครับ แปลงหน้าสามไร่นะครับ สามไร่ขึ้นไปก็จะอยู่ สองจุดห้า ถึง สามจุดศูนย์ ไร่นะครับต่อชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่า บ่เร็วเกินไปนะครับแล้วก็บ่ช้าเกินไป ก็ตีตีไว้อะ มือมือหนึ่งเขาก็เกี่ยวได้อยู่ประมาณ อ่าถ้าคนดูนะครับเนาะ ตีไปประมาณเกือบเกือบสิบไร่นะครับ ก็ถือว่าได้อยู่ในในมือมือหนึ่งนะครับ แต่ว่าการ ลงเกี่ยวสิออกจากโมงนะครับแล้วก็การ อ่า เลิกเกี่ยวนะครับสิเลิกจากโมงนะครับก็จะมี ก็ตามที่ลูกค้านะครับสะดวก เพราะว่ารถแต่คันมันก็ ใส่งานบ่คือกันนะครับ ครับกลับมาถึงช่วงทดสอบระบบเกียร์ระบบปั๊มนะครับ ตัวนี้นะครับรถคันนี้นะครับผมเปลี่ยนสายพาน ตู้นวดให้ลูกค้านะครับแล้วก็ เป็นพวกลูกปืนรูเลอร์ด้านล่างนะครับประมาณ ทั้งสองข้างกันรวมๆกันประมาณเจ็ด เจ็ดชุดนะครับ แล้วก็ แท็กนะครับ เส้นหนึ่งนะครับเพราะว่าแท็กฝั่งซ้ายนะครับเป็น มีมีห้อยฉีกขาดนะครับแล้วมีมีมีห้อย แบบว่าตากมานะครับ ก็เลยเปลี่ยนให้ลูกค้าดีกว่านะครับ เพราะว่าดูจากอาการแล้วใช้งานในบ่ดนนะครับ อ่ะได้เวลาทดสอบระบบเกี่ยวนะครับ แจ้งไว้ก่อนนะครับอ่ารถคันนี้บ่มีเล่มนะครับ ลูกค้าเอาไปใส่กับบ่มีปัญหาอย่างนะครับ อ่าทางร้านมีใบ ซื้อขายให้นะครับ กาสภาพโดยรวมนะครับเครื่องนะครับ อ่าถ้าสังเกตที่บ่มี ขาวนะครับควันขาวที่บ่มีนะครับ แล้วก็การใส่ปั๊มนะครับโตเลี้ยวนะครับ ถือว่า สมูทนะครับ อ่าเดี๋ยวสิมาทดสอบ ระบบเกียร์นะครับ การ ขึ้นเนินนะครับ จะสูงเติบนะครับจะอยู่ประมาณ อ่าโตรถนะครับฐานโตรถเลยนะครับ ถ้าขึ้น เนินได้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยว เอาลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ฝาตู้นวดนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับ จะเคาะออกมาเอานะครับ ก็ถือว่าใส่ได้สวยอยู่นะครับ ก็ถือว่าน่าเกลียดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับลูกค้าถามมาหลายนะครับก็คือ รถเฮ็ดอิหยังให้แน่นะครับ ผมกะ บอกได้แค่ว่า รถสิมาสภาพเดิมๆจาก เจ้าของเก่านะครับ ถ้ามันมีเกลียวดันมาให้นะครับแล้วก็ถ้ามันมี อ่าคอสปริงมาให้นะครับ นั่นก็คือผลประโยชน์ของ เจ้าของรถคันต่อไปนะครับ ทางร้านก็สิบ่ได้แบบเสริมให้นะครับ หลักๆเลยนะครับจะมีเช็ค เครื่องนะครับเช็คเกียร์เช็คปั๊มนะครับ ตัวนี้ทางร้านก็ต้องเช็คอยู่แล้วนะครับแล้วก็ช่วงล่างนะครับเน้นๆเลยครับ ช่วงล่างของเหลวนะครับ มันเกียร์มันเครื่องถ้าบ่มีเขาก็ เติมให้ใหม่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ อ่าแล้วก็มีเพิ่มเติมก็อาจจะเป็นปูปากเลดนะครับถ้าคันใดที่มันบ่มีปากเลดมานะครับ แต่มันก็ ผุมานะครับผมก็รับปูปากเลดให้นะครับ แต่ว่าเรื่องเกลียวดันเรื่องคอสปริงนี่บ่ได้เสริมนะครับ อ่าราคารถคันนี้นะครับ อยู่ที่นะครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันนะครับ ลูกค้าจ่ายสดครับ อ่าบริการขนส่งนะครับอ่า ลูกค้าจัดการเองนะครับ เพราะว่า ทางร้านนะครับบ่มี บ่มีการ จัดส่งให้เนาะเพราะว่าผมสิบ่ได้บวกค่าจัดส่งไว้นะครับ แล้วก็ อ่าทางอู่สิบ่มีรถ ก็เลยต้องได้จ้างคนอื่นนะครับ ครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับรถลูกค้าทางมุกดาหารของเรานะครับ เอ่อ การเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็รายละเอียดของตัวรถนะครับก็ ลงไว้ให้ในคลิปแล้วนะครับ อ่าสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ต้องการรถเกี่ยวนะครับ อ่าบ่ว่าสิเป็น ดี ซี หกสิบ นะครับ หรือว่าสิเป็น ดี ซี หกสิบแปด นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์เก้าสอง นะครับ แปดศูนย์สาม นะครับ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ นะครับ อ่าถ้าสะดวกก็รับนะครับ ถ้าบ่สะดวกเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับ แล้วก็ฝากไปติดตามนะครับ ทั้ง Facebook นะครับ อวตารน้อยนะครับ เดี๋ยวผมสิขึ้นหน้า Facebook ไว้ให้นะครับ อ่ารบกวนลูกค้านะครับ กดติดตามไว้นะครับ เพราะว่า ลูกค้าแอดมาผมบ่สามารถรับได้ทุกคนนะครับ เพราะว่าเพื่อนก็อยู่ที่ สี่พัน กว่าคนนะครับ สี่พันเจ็ดร้อย กว่าคนนะครับ มันมันเต็มแล้วบัดทีนี้ถ้าผมรับต่อไป มันสิกลายเป็น เพิ่มเพื่อนมาบ่ได้อีกนะครับ กดติดตามกันไว้แล้วกันนะครับ อ่าแล้วก็ฝาก ช่องทางทาง YouTube นะครับ YouTube อ่าช่องเจมเกินร้อยนะครับ ก็ กด ติดตามไว้ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์ ผู้ใดมักนะครับ ผู้ใดบ่มักก็คอมเมนต์ลงได้นะครับ ก็ แจ้งได้นะครับ เดี๋ยวสิไปอ่านแล้วก็ สิเอาตรงนั้นมาปรับปรุงแก้ไขให้นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ เจมส์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง รถรุ่นใดใน คลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
दिल लगी कि तेरे दिल को दिल लगी न लगे, दिल लगी कि तेरे दिल को दिल लगी न लगे। वफाओं की हमसे तवक्को नहीं है। वफाओं की।